ท่านมาพูดกัน คนละอย่างสองอย่าง นะฮะแล้วก็ผมยังยืนยันอยู่เสมอครับวันนี้ถึงแม้ผมจะไม่ออกแนวแบบที่ไปด่าใครไม่เอาละพอละผมรู้สึกว่ามันเป็นการ อาจจะรู้สึกความรู้สึกไม่ดี ก็ต้องกราบขอขมาแต่ผมที่ผมบอก ผมจะฟาดงวงฟาดงา ฟาดงวงฟาดงาเป็นช้างเลยจะฟาดงวงฟาดงาความจริงออกมาให้ได้ จะทำหน้าที่ของนักกฎหมายตรงนั้นในการฟาดงวงฟาดงาออกมานะครับไม่ได้ว่าเอางวงงาไปฟาดใครให้มันตายไม่ใช่นะคือจะขุดจะแทงจะดันจนกว่ามันจะเห็นแสงแห่งความจริงอ่ะ จนศาลพิพากษาเอา เมื่อศาลพิพากษาแล้วผมก็จะมานั่งแถลงสุดท้ายแล้วผมก็ลุงพลครับบ๊ายบายเราอย่าเจอกันอีกนะขอร้อง เพราะเจอกันอีกทีแสดงว่าคุณมีเรื่อง <laughs> นะคนมีเรื่องเท่านั้นถึงจะหาทนาย ถูกไหมครับคนมีเรื่องถึงเรียกทนาย นะครับแล้วก็คนเราผิดพลาดกันได้แก้ไขได้ ผมก็ผิดพลาดได้ผมก็ต้องแก้ไข พี่ๆทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์นับจากวินาทีนี้ลองเอาหลักการของทนายสมเกียรติไปใช้ดู การเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองมากนะ คุณรู้ไหมสิ่งที่คุณกำลังถ่ายทอดอยู่นี้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและสังคมนะ ถ้าคุณถ่ายทอดไปในทางที่ผิด ลูกหลานเราที่ดูอยู่จะเกิดความเกลียดชังมันเป็นคลื่นพลังงานบางอย่าง ถ้าคุณถ่ายทอดสิ่งที่เกลียดชังออกไปคนที่รับฟังจะรับความเกลียดชัง เวลาเราพูดถึงองค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทำไมผมน้ำตาไหล ทำไมผมรักท่านน่ะทั้งที่ผมไม่เคยในชีวิตนี้ไม่เคยเจอท่านมาเลย แต่ผมได้รับสื่อสารมวลชนที่ถ่ายทอดออกมาพระราชพิธีต่างๆพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับผมรู้สึกปลาบปลื้มที่ได้เป็นคนไทยผมรู้สึกว่าได้เห็นในหลวง ผมรู้สึกเห็นใจท่าน นะครับแค่นั้นเอง นะครับผมรู้สึกเห็นใจท่านนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามถ่ายทอดสื่อที่ดีๆออกไป นะครับถ่ายทอดสื่อที่ดีๆออกไปด้วยนะครับทุกท่าน ถ้าหากท่านไม่ทำก็ตัวใครตัวมันกามุนาวัตตีโลโก คุณอัจฉริยะก็บอกว่า ใครทำอะไรไว้ก็ไปรับเอา คำนี้เป็นสัจธรรมเที่ยงแท้และแน่จริง คุณอัจฉริยะพูดเองในตอนไลฟ์สดว่าใครทำอะไรไว้ก็ไปรับเอาแกก็นักเลงนะคือหมายถึงว่าถ้าผมผิดศาลตัดสินว่าผมผิดจะฟ้องร้องกลับแกก็เอาเลย ก็คือนักเลงไงคือเวลาถ้าผมผิดผมก็ยอมไง ก็ใช้ได้ เป็นคนน่านับถือใช้ได้นะครับ ผมเองไม่ใช่ศัตรูแกย้ำเสมอคุยกันเรียกพี่เขาก็เรียกผมพี่ตั้งแต่ผมอ่อนกว่า คือผมเคารพแกถึงแม้แกจะอาจได้ยินข่าวว่าแกเรียนกฎหมายยังไม่จบใช่ไหม แต่รู้สึกว่าแกก็เป็นนักกฎหมายโดยดุษฎีบัณฑิตแล้วนะ เพราะแกทำงานประชีพประจำวันเกี่ยวกับกฎหมายไงแกเลยสำเร็จดุษฎีบัณฑิตแล้วไงเป็นนักกฎหมายแล้ว นะครับ โอเคมีใครจะถามอะไรไหมครับ มีใครจะถามอะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องที่ผมแถลงไปแต่ว่าเรื่องที่เกี่ยวกับการออกสื่อไปเมื่อวานนี้ ขอให้เป็นเรื่องของทางผู้เสียหายพิจารณาเอา ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไป แต่สิ่งที่ยืนยันแน่นอนคือขอเวลาผมสักหน่อยผมจะเอาหลักฐานตัวจริงมาแสดงให้ทุกท่านได้ดู ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นคนสั่งจองพระ ลงหล่อ นะครับรถที่มาส่ง ใบเสร็จการว่าจ้าง หนังสือจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ นะครับทุกอย่างผมจะนำมาแสดงบนโต๊ะอย่างนี้ให้ท่านได้เห็นอย่างนี้ แล้วท่านใดอยากจะดูก็ดูไป นะครับไม่ใช่สิ่งที่ปกปิดอะไรมันเป็นเรื่องที่ควรจะบอกต่อสังคม นะครับ ย้ำนะครับพระที่อยู่ตรงนี้ผมมองว่าไม่ใช่ไม่ใช่องค์จำลอง ตามกฎกระทรวง พระที่อยู่นี่คือ เอ่อเป็นพระพุทธรูปที่มีจำหน่ายมี การสั่งซื้อหรือการสั่งบูชาได้ ตามโรงหล่อทั่วๆไปและร้านสังฆภัณฑ์ทั่วๆไป นะครับและก็ไม่เคยบอกว่าเป็นพระแท้มาจากวัดพระมหาธาตุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเพียงแต่มีการลงโดยคุณที่เป็น เอฟ ซี ว่า เป็นพระพุทธชินราชปิดทองคำแท้ ไม่เชื่อมาดูได้ครับคำพูดมันบิดไม่ได้ครับมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ท่านถ่ายตรงเฉพาะตรงนี้ เป็นพระพุทธรูปปิดทองคำแท้ เมื่อคนออกสื่อให้การอย่างนั้นไปแล้วก็ต้องไปรับผิดชอบด้วยตนเอง ผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนนะเขาก็สวยดีนะ คือน่ารักดี นะครับแล้วก็ผมก็ไม่เคยรู้จักเขามาก่อนว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแต่วันนี้ที่มาแถลงหนึ่ง เพื่อวัดครับไม่ใช่ตัวแทนวัดนะครับเพื่อพระศาสนาเพื่อวัดย้ำนะครับไม่ใช่ตัวแทนวัดนะครับเพื่อวัดพระศาสนาสองเพื่อแก้ข่าวให้กับลูกความผม เป็นหน้าที่ของทนายที่จะต้องมาแถลงข้อเท็จจริงให้กับสังคมได้รับทราบว่าลูกความผมไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้น คือไม่ใช่โจรที่ไปอ้างวัดมหาธาตุแล้วก็เอาพระท่านมาไม่ใช่แต่เรื่องอื่นว่าไปตามกระบวนการกฎหมาย นะครับ นะครับโอเคนะฮะมีใคร จะถามอะไรไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงน้ำอ่า
เอ่อเรื่องเมื่อกี้ที่ทนายอ่าไลฟ์สดบอกว่าจะไปตรวจสอบที่อ่าพิษณุโลกครับจะไปวันไหนครับ
ไม่บอกครับ
เอา
ผมนินจาครับ
อ่า